สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องเสือใหญ่ชาแนลค่ะ นี่คือต้นไม้ต้นใหม่ที่แม่ดอลล่าซื้อมาค่ะ ราคาไม่เบานะคะ สามร้อยสิบ บาทรวมค่าส่ง ด้วยความงามของลายใบของเขานะคะ สะดุดตาแม่ดอลล่ามากๆเลยค่ะ ต้นนี้ชื่อฟิโลเดนดอนเบอร์กิ้นนะคะ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ มีลายใบที่สวยงามค่ะ ไม่เคยเลี้ยงต้นนี้เลยค่ะ ก็ไปศึกษามานะคะ บอกว่าให้เลี้ยงต้นนี้เหมือนเลี้ยงอโกลนีมานะคะ ฉะนั้นก็คงเลี้ยงไม่ยาก เดี๋ยวแม่ดอลล่าจะพาย้ายต้นนี้ลงกระถางนะคะ ตอนนี้ก็มาชมลายใบของเขาก่อนค่ะ ยิ่งใบที่ออกมาใหม่ ความด่างความลายของเขาก็ชัดนะคะ สีสว่างมาก สวยงามจริงๆค่ะ ต้นฟิโลเดนดอนเบอร์กิ้นเนี่ย เลี้ยงไว้ในร่มหรือว่าแดดรำไรนะคะ เป็นไม้ที่ชอบความชื้น แต่ว่าไม่แฉะ ฉะนั้นเวลาที่เขาขยายพันธุ์หรือเวลาปลูกจะมีการผสมกากมะพร้าวลงไปนะคะ เพื่อให้มีการระบายน้ำที่ดี แต่แม่ดอลล่ามองรอบๆตัวแล้วค่ะตอนนี้ ไม่มีกากมะพร้าวเลยค่ะ มีแต่ปุ๋ยหมักใบไม้ ก็จะใช้ตัวนี้แหละค่ะ มาปลูกต้นไม้นะคะ มาปลูกเจ้าฟิโลนี่ค่ะนะคะนี่ค่ะ แม่ดอลล่าก็จะเอาปลูกใส่กระถางขนาดนี้ค่ะ ดูใบเขาหักนะคะ ใบนี้ก็หักค่ะ ด้วยการขนส่งนะคะ แล้วเขาก็ใบเขาจะอวบน้ำพอโดนกระทบ ก็จะหักง่ายนะคะ ดินที่แม่ดอลล่าเตรียมก็คือดินหมักใบไม้ แล้วก็เศษอิฐหักนะคะ ที่จะรองก้นกระถาง เพื่อที่จะให้การระบายน้ำที่ดีนะคะ ก็จะใส่อิฐหักๆลงไปก่อน รองก้นกระถางนะคะ ก็ใช้วัสดุปลูกรอบตัวนี่แหละค่ะ แม่ดอลล่ามีหลักการที่ว่าต้นไม้ทุกต้นเกิดจากดินนะคะ ฉะนั้นเขาก็น่าจะเจริญเติบโตได้ดี เมื่อมีส่วนผสมของดิน นี่เป็นความเชื่อแล้วก็เป็นหลักการที่แม่ดอลล่าเองบัญญัติขึ้นมาเองนะคะ เติมดินลงไปแล้วก็เอากระถางลงไปวัดค่ะว่าเราจะเติมดินลงไปให้ อ่า ได้ขนาดของต้นฟิโลนี่ค่ะนะคะ ก็ขุดหลุมลงไป วัดดูก่อนนะคะ ก่อนที่จะเคาะต้นไม้ออกจากกระถาง อ่า น่าจะได้แล้วนะคะ ก็จับขั้วต้นไม้ไว้แล้วก็ใช้มือดันนะคะ ดันก้นกระถาง มาดูระบบรากของเขานะคะ ว่าร้านต้นไม้ส่งมาให้เรานี่รากเดินหรือเปล่า หรือว่า <coughs> เอากิ่งเพิ่งชำมาให้เราสรุปแล้วก็รากเดินดีแล้วนะคะ วางเจ้าฟิโลลงไปเลยค่ะ จัดทรงให้สวยนะคะ แล้วก็กดดินรอบๆนะคะ เบาๆค่ะ ไม่ต้องแน่นมากนะคะ เพื่อไม่ให้ต้นเขาโยก เห็นไหมคะ เสร็จแล้วแม่ดอลล่าก็จะเติมดินกลบด้านหน้าให้สวยงามเติมดินลงไปให้ทั่วแล้วก็เกลี่ยหน้าดินให้เสมอกันค่ะ นี่ค่ะนะคะ เกลี่ยให้ทั่วเลย ต้นไม้ดูสดชื่นขึ้นนะคะ เมื่อเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปลูกฟิโลเดนดอนเบอร์กิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ต่อไปก็จะเอากระถางนี้ไปวางไว้ในที่ร่มในตัวอาคารก่อน เพื่อที่จะไม่ให้เขาแฉะมากเกินไป เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยค่ะ จะวางไว้นอกอาคารไม่ได้ เดี๋ยวรากเน่านะคะ ต้นไม้ต้นนี้ปลูกในตัวอาคารได้นะคะ ประดับตกแต่ง ทำให้หรูดูแพงขึ้นมาเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองหามาปลูกกันนะคะ ฟิโลเดนดอนเบอร์กิ้นนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ วันนี้แม่ลอล่าก็พาเพื่อนๆมาปลูกเจ้าฟิโลเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ